นี่พ่ออ้าว
โอ้ตายตายตายอ้าวนี่ก็ได้
นี่ยังระบาดนี่
ไม่ยังอีกน้อยๆนี่
เจ้าสิมาว่าให้เอามังกรเห็นยังนี่ฮะ
เออนั่น
เห็นบ่เราให้นี่นี่ เฮ้ยลืมคำเว่า
อีพ่อจะได้เอา
ยังก็พ่อ
เอา
นั่นเห็นว่าเพิ่นวิ่นตอนหมุนซะแล้วเพิ่นเลยลืมบัดนี้
บอกไปเลยภาษาพ่อมึงเป็นกระเทยซื่อๆนั่น
เจ้าเห็นบ่เราให้แล้วนี่ ถึงเอามังกรสิเป็นกระเทยแต่ก็เป็นคนดีดีกว่าเจ้าอีกดีกว่าเจ้าอีกว่าเจ้าก็เจ้าอีก
เออ แมน ถูก
เอาก็หลายๆคนแถวบัดนี้
แต่ที่สำคัญกระเทยมันผิดมองใดกระเทยมันผิดมองใด
หัวปาก
บ่ฮุบ
หัวปากเดี๋ยวนี้
บ่ฮุบ
เอาลูกบักฮานี่แหม่
เจ้าตีน้ำไข่บ่พอ
ว้าว
ว้ายมาเก่งคักแน่แท้
เอาตียังไม่ทาเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เอิ้นพอ อันนี้ลูกเขาตี เอากูด่าลูกบักฮาเฮ็ดอย่างว่าหันสัตว์โอ๊ยไม่พี่
หัวหาพ่อมึง
มึงหุบปากไปเลยกระเทย
มึงเก่งมึงมา
กูสิตบออกจากบาทซะได้ล่ะ
โอ้ยให้มาเลยกูญาติมึงขักตัว
มึงเลือก ฮะ เป็นจังได สมใจมึงละไปละฮะบอกน้องกระเทยเสียหน้าเสียตาของพ่อเบิด
อย่ามาจับน้องกู
มันเป็นย้อนเมืองแต่แรงอ่อน มันเป็นย้อนเมือง ไทยทายบังมังกรนี่จนมันนี่เป็นกระเทย
มึงหุบปาก มันก็เป็นย้อนมือกันนั่นล่ะ ที่พ่อกับแม่ไล่น้องนี้ มันก็เป็นย้อนมึง
เป็นย้อนกูแล้วเป็นยังล่ะ
แล้วมึงเสียน้องไปอยู่ใส่
ไปยุใส่กระสังหัวมันแล้วกูบอกแล้วว่ากูบ่มักกระเทย
อีสา
ไม่แหยงมึงเยินกูดูอะไรกูว่ามีเสียง
มึงมาอุ้มกูดู
โอ้แม่นอยากอะ
กูเตะปากปากกันนี่
อ้าวโอ้อ้าว
ปาดมาดักเลงแต่ฮันนี่
มึงใจเย็น
สุลูสุลูสุลูยางกะบ่เบิงเนาะ
มึงใจเย็น
โอ้ย กูเป็นอ้ายมึงสิมัดกูสิตบออกจากบาทดิ
ไอ้กระซังเป็นพ่อกูไหม
โอ้ย
นี่พ่อ
โอ้ตายตายตายอ้าวนี่ก็ได้
นี่ยังระบาดนี่
ไม่ยังอีกน้อยๆนี่
เจ้าสิมาว่าให้เอามังกรเห็นยังนี่ฮะ
เออนั่น
เห็นบ่เราให้นี่นี่ เฮ้ยลืมคำเว่า
อีพ่อจะได้เอา
ยังก็พ่อ
เอา
นั่นเห็นว่าเพิ่นวิ่นตอนหมุนซะแล้วเพิ่นเลยลืมบัดนี้
บอกไปเลยภาษาพ่อมึงเป็นกระเทยซื่อๆนั่น
เจ้าเห็นบ่เราให้แล้วนี่ ถึงเอามังกรสิเป็นกระเทยแต่ก็เป็นคนดีดีกว่าเจ้าอีกดีกว่าเจ้าอีกว่าเจ้าก็เจ้าอีก
เออ แมน ถูก
เอาก็หลายๆคนแถวบัดนี้
แต่ที่สำคัญกระเทยมันผิดมองใดกระเทยมันผิดมองใด
หัวปาก
บ่ฮุบ
หัวปากเดี๋ยวนี้
บ่ฮุบ
เอาลูกบักฮานี่แหม่
เจ้าตีน้ำไข่บ่พอ
ว้าว
ว้ายมาเก่งคักแน่แท้
เอาตียังไม่ทาเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เอิ้นพอ อันนี้ลูกเขาตี เอากูด่าลูกบักฮาเฮ็ดอย่างว่าหันสัตว์โอ๊ยไม่พี่ มาอยู่กับแม่ไม่พี่ไปอยู่หลังก็อ่าวกระเทย ฮะ กูให้เวลาสู่สองคนเก็บสิ่งเก็บของแล้วก็ใส่หัวออกจากเฮือนหลังนี้ไปเดี๋ยวกูนี่สิพาลูกพาเมียกูไปกินหมูกระทะก่อน
มึงสบาย
กลับมานี่อย่าให้กูเห็นหน้าสูอยู่เฮือนหลังนี้อีกกูขี้เดียจ นี่
โอ้ย อีแห่นี่หัวไปแต่หีเขี้ยวนะสู
อีสา
อยากลองมึงดิ
สมน้ำหนาบ่ เกิดเป็นผู้ชายดีๆบ่มัก อยากเป็นกระเทย เพิ่งไล่หนีออกจากบ้านแล้ววะ <laughs> บัตรที่นี่ล่ะ ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ที่ได้ตกมาเป็นของฉันเพียงผู้เดียว
โอ้ยสัวไปหาอย่างแม่กูรู้กูสิดีแตดอีแห่นี่
มึงหูปากแล้วอีกระเทยปลาบู
โอ้ยมึงมาตักแม่กูแล้วอีซอกผมว่าเขากระเบ้าแน่ ขึ้นจากไหนผีตัวไหนเขาฝันมึงไอ้ไส้วิกอันนี้อีผีมึง
กูต้องให้น้องลา
วินนี่
เขาต้องเข้มแข็งเขาเป็นผู้ชาย
ต่อไปดีทรัพย์สมบัติจะตกเป็นตัวม่อนและเพี้ยนเขแต่ในอนาคตข้างหน้าก็จะตกเป็นของเขาสองคน <laughs>
อีห่า แม่เงยแตะหัวกับหัวผิดที่
เอากูหลงเสียงตี
เออ หัวสี่นี่ไหม
อุ้ย กระเทยตีนี่
กระเทย
ว้ายผู้ให้ปนีก็อยากเป็นกระเทย แล้วบางหนาประสันว่าเป็นพระไม่สมัยกรุงทวาราวดี <laughs> กระเทยเขาต้องให้ผู้สวยๆงามๆคือผู้ใหญ่สองคนนี่แม่จังสิเป็นได้ <laughs> พออะไรหนีจากเฮียนละเดลาเฝ้าแต่งกระเป๋าเสียผ่านหนีจากบ้านหลังนี้ภายใน1 ชั่วโมงนะที่บางอ่อนมึงบอกน้องด้วยหัวปากจะฟ้ามือฝาดแต่สไลด์ทั้งพี่ทั้งน้องนี่
ตัดเลย
พออะไรหนีเราเสียมาอยู่หลนบ่ได้เด้เฝ้าเก็บกระเป๋าเสียผ่านหนีขันกูออกมาอีกยังเห็นสุนังอยู่นี่นะกูจะแกล้งตำรวจมาจับมึงโทษฐานบุกลุก
มึงหยุดเลยเลย อีกระเทยเท่ามึงกับเบิ้งทรงผมมึงนี่โบกหน้ามึงหันไปพี่น้องมึงดูนี่ มันบอกเขาทรงผมมึงจักเม็ดนี่มึงจังไหนจังมาดูถูกกระเทยนำกันเป็นกระเทยจังมาสนับสนุนกันกูอีฟ้ามือตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นับไปเลย เอ๊ะ สมน้ำหนา อีกระเทยหนาเงา พ่อแม่มึงนี่รับบ่ได้ดอก
หัวหยัง
ด่ามันให้กูได้สู
อย่าให้ เขาโศกอยู่
ซุ่มกระเทย
นะ
เสียซาดเกิด
แซดเกิดพองบ่
Shut up
ฮะสัวนั่งแม่ มันบอกเขาใส่
อีเวียนเอ้ย
จังไหนจังกล้าเว้ามีน้องกระเทยหลับบ่ได้ตั้งแต่มันมีไอ้มาหมามันยังหลับได้โอ้ยไอสัตว์เอ้ย
หุบปาก
เมื่อเก่งมาตีบกูรถ
เสาไห่มังกร
กูถอดวิกตีซะวะ
ไม่ต้องไห้ดอก ทำให้มองไปเอ่ยจะพาไปอยู่ค่ายมวยของผัวเอ่ย
เอ้ย มังกรมันยังเป็นนักมวยใหญ่
โอ้ยกามใหญ่ปานนี้ไปเป็นโลดเป็นแต่สนาอยู่
อีฮานี่ไหม
กูเอื่อยบ้างดิ
ลืมข้าวกามใหญ่จะไหนสิไปเป็นนักมวยเนาะ ใหญ่
เกิดสิพาไปฝากไปขายมวยของไอวิษณุ
ไม่ได้
กับบักคมกิด
เอาคือเอิญผู้เบาเจากของไปทัวแทน มื่อนี้บ่ต้องรับดอกน้อยใหญ่เขาเตยแล้วเนาะ